น้องเหมียว มาเยี่ยมกัน มีอะไรกินบ้างเดี๋ยวหาของกินก่อน มีแมวมาอยู่เป็นเพื่อนนะ เฮ้ยกินอันนี้หน่อยสิ โอ้ยร้อนเหลือเกิน ตอนนี้รอขัดมันอยู่ครับตอนนี้เครื่องข้างนอก หาหนูเจอไหมเหมียว เราคอเคลียร์ใหญ่เลย ไม่รู้เป็นแมวใครเนี่ย ยิ้มหน่อยสิดู กระจกหน่อยสิเอ้ยดูกล้องหน่อย แมวใครล่ะ มาจากไหนเหมียว ขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนมาเอาอยู่ข้างบนนี่มาอึด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวขึ้นข้างบนนี่อ้าวละ อ้าวเป็นพระเอกหน่อยสิ ตัวผู้ตัวเมีย อ่ะคุย โอ้ยชอบคอเคลียร์ อุ้ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวของกินก่อนอุ้ยไปไหนแล้ว โอ้ยคอเคลียร์ใหญ่ คันนี่เอาไหม กินไหม อยากให้กิน นี่ขนมรังนก เจอขากล้องอยู่ข้างนอก เฮ้ยเดี๋ยวใครมาหยิบกล้องไป เดี๋ยวพี่ไปดูกล้องก่อนสิ <laughs> กล้องยังอยู่ไหม เฮ้ยกล้องอยู่นี่ รอขัดรอขัด อ่ะไปไหนนะ เอาไหมผมรังนกเนี่ย ลองใหญ่ๆ ฮะ ไหม กินไหมโอ้ยกินเหมือนกันเหรอเฮ้ย โอ้ยกินเหมือนกันเลยกับน้องรังนก นะครับ กำลังนกเอาอีกอ่ะ โอ้ยกินได้เหรอ เหลือเชื่อแมวกินขนมอันนี้ได้ ขนมชากีรังนกมันอร่อยนะ โอ้กินด้วยไหม เป็นเผือกทอดเอ้ยไม่ใช่มัน ทอด โอ้กลายเป็น snack ไปได้เหรอโอ้ยอร่อยเหรอ <laughs> มีเพื่อนมากินด้วย เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน ไม่มีเหรอ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ ไม่น่าเชื่อแมวกิน น่ะ เป็นมันซอยเป็นหั่นแล้วก็ทอดนะกรอบๆสงสัยก็ได้เป็นของกิน ของแมวอร่อยไหมอ๋ออีก เยอะแยะ <laughs> ไม่ต้องกลัว ของกินเยอะแยะ เนี่ยแมวกินได้ อีกไหม สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยว อร่อยเหรอ แมวกินเจ อิ่มยังนี่กินได้หมดก่อน เดี๋ยวถ้าจะอิ่ม ขึ้นแล้วไปไหนต่อ มาเที่ยวโซนไม่รู้มาจากไหนอุ้ย ล้างรถอยู่ดีๆโอ้โห โคตร เวลาหนูอยู่ไม่มานะ เอาอีกอันนึงอ่ะ อิ่มแล้ว ก็ทิ้งเลย พอ โอ้โคตรซนเลย อย่ากระโดดแล้วนะ เดี๋ยวกระจกแตก สงสัยได้กลิ่นหนู เยอะ มานี่ไม่อย่าไปควร บ่ มาเมียวเมียวเมียวลงมา ลงมาเหมียว สงสัยมาหาหนู ลงมาลงมาอย่าไปขูดเบาะนู่น โคตรซน โอ้โหเหมือนเด็กเลยซน หาน้ำกินเหรอเฮ้ย กินน้ำหรือเปล่า มันจะมันหิวน้ำ เอามาไหมน้ำ สงสัยแมวหิวน้ำ อ้าวน้ำนี่ น้ำ นี่น้ำ กินนะ เนี่ยน้ำ นี่ อ๋อไม่กินอีก ได้ มีคนมาแล้ว มีคนข้างนอก เดี๋ยวเอาไปเช็ดได้แล้วมั้งเนี่ย มีแมวมาช่วยเช็ดรถแล้วเนี่ย โอเคนะ ดูหน้าหน่อยสิเหมียว ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย มีปลอกคอแต่ว่ามีเจ้าของ ไปกลับบ้าน ห้องใครบ้านมัน มาแล้ว มาถ่ายรูปหน่อยสิแมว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  แมว มาถ่ายรูปหน่อย แมว อ่ะ action action อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย นี่ อ่ะไป จะขัดรถแล้วนะ เอาไว้ได้ ล้างรถนี่เหนื่อยเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นนะ อ่ะรถสกปรกเยอะมาก มองอะไร มองกระจกเลย นี่แมวมองอุ้ยชนหัวชนเลย เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ชน อะไรเข้าสิง ที่หัวชนเลยเว้ย อ๋อ มาจากไหนไม่รู้แมว แต่จะได้เป็นดาราแล้วแมวมอง มาถ่ายรูปหน่อยแมวอ่ะ ถ่ายรูปหน่อย ชนแก้มชนแก้ม นี่ ไปแล้ว อ่ะชนแก้มหน่อย มา นี่ มาชนแก้มนี่ โอ้โหมีปลอกคอด้วยนะ มาชนแก้มนี่อ่ะ ชนแก้มไอ้เนาะง่ายโอ้ย โอ้ยโอ้ย กัดนะ <laughs> โอ้ยน่ากลัว มีแมวที่บ้านตวง นอนแล้วมันชอบมาหอมแก้มที่บ้าน โอ้ย เป็นแมวจริงๆครับแมวที่ ต่างจังหวัด แล้วนอนก็มานอนใกล้ๆบนหัวแล้วก็ เอาแก้มมาซุบ ตอนนี้อยู่ใน วิดีโอรักสัตว์ครับ มีแมวมาจากบ้านไหนไม่รู้มา ทักทาย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอเคครับ จบคลิป บ๊ายบายเดี๋ยว ดูกล้อง บ๊ายบาย ไม่รู้เรื่องหรอบ๊ายบายนี่อ้าว โอ้โห ซบอย่างเดียว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ส่วน บ๊ายบายสิบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีโอ้ย พอแล้วไปขึ้นรถต่อ โอเคครับสวัสดีครับ ไม่รู้มองหาอะไร อ้าวอีกแล้ว กี่นาที10 นาที